ไปดีกว่าปู่มาเร็วหนีดีกว่า
ไปแล้วนะบ๊ายบาย เนี่ย วันไหนนะ ไอ้ท่าน แม่ชวน
นี่ดูนี่เขาใส่น้ำในถังนี้ พ่อจะไปล้างรถ ไปดีกว่าพ่อจะไปล้างรถ ไปแล้วนะ เทอีกนี่ไงมันกำลังไหลลงมาเนี่ยเห็นไหม
คือผ้าขาวสะอาดใส
เทอีกนานๆเทนานๆ
ไร้เดียงสา วันเวลาแต่งเติม
นี่ไงไหลออกมาแล้วเห็นไหม
เพิ่มสีสัน
นี่ว่า
ค่อยเรียนรู้ดูพ่อแม่ แต่ละวัน ขอลูกหลานจงก้าวเดิน เจริญรอย
ไปไหนอีกอะ
เอาอันนี้มา เอาคนนี้มา
แย่งหมดทุกอย่าง ก็จะล้างมอเตอร์ไซค์ นั่นแน่ กวนใจจริงๆเลย ไม่ถ้าเอาหนอนไปเก็บไว้ไหนลูก เอาดิ
ครับ
ครับ
เออ ตู้หนึ่งไปเจอพ่อตรงนั้น พ่อตรง นู่นพ่อ
นี่เอาถือนี้ไปหน้านี้ ไปรดน้ำต้นไม้ไปทุกต้นเลยไป เหลืองแล้ว
แต่ต้องมาแล้ว
เจอต้นไม้แล้วน่ารักมากเก่งมากเลยนะปู่เนาะดูดิ โอ้ยประเสริฐจังเลยลูก ทะเบียนมันขาดไปแล้ว มันเลย3 ปีแล้ว
น้องโตไม่อยู่
ปู่เดี๋ยวก็กล้องตกออกมาใกล้ๆ รองเท้ากินขา
เดี๋ยวก่อนที่ เดี๋ยวปู่ดูกันดูดิ
นั่งกับพื้นไปเลยไม่ท่าน
นั่งกับพื้น นั่งกับพื้นนั่งกับพื้น ไหน นั่งกับเอ้ยตามปฏิปู่ด้วย ไหนปู่หนูจะปู่จะ ยังไงเนี่ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยปู่มาได้ไงนะ ลอง จำนี่ท่านมันปู่มายังไงเอ้ยดู เดี๋ยวก่อนดิหนูอย่าดิเดี๋ยวปู่ไม่ถนัด ไหนหลวงปู่หลวงปู่อยู่ เดี๋ยวก่อนนะลูกเดี๋ยวก่อน พอ ตัวได้เลย ลื่นลื่นถึงมือเลยลูก โอ้ย
โอ้ยเดี๋ยวข้องเปียกเลยท่าน หนูนี่แต่ละอย่างนะลูกนะ
ผ้าขาวน้อย สะอาดใส ไร้เดียงสา
No.
วันเวลา แต่งเติม เพิ่มสีสัน ค่อยเรียนรู้ ดูพ่อแม่ แต่ละวัน ขอลูกหลาน จงก้าวหน้า อย่าหลงทาง